ใส่หัวลูกนั่งลง นั่งลงน้ำยา อีหล่าเอาถุงกับข้าวมาย่างย่างมาทางพี่ ย่างมาทางพี่ลูก เออย่างมาทางพี่ ใส่อันละถุง เออใส่อันละถุงใส่ในบาตรลูกใส่ในบาตรบ่แม่นอันนี้ เอออย่าให้ถึกอย่าให้มืออีหล่าถึกบาตร เออใส่จังซี่บัดนี้มาอย่าไปใกล้ผ้าเหลืองเพิ่น มันสิตกหม้อนรก อันนี้อีกถุงนึง เออใส่ถุงนึงเออเอามือจับไว้แน่นๆมือขวาใส่ นี่จังซี่อย่าให้มือถือบาตรเด้อ ใส่ถุงนี้ นี่ก็ใส่อีกอันนึง ตัวมานั่งมาที่น่ะ
ลูกผู้ใด
อันลูกสายสันนี่ล่ะ
อืม
มาอย่ามากวดน้ำน้ำย่าบัดนี้มานั่งจับ ย่านี่มา เอานั่งลงลูกนั่งลงเออ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุกัปปติอิจฉิตังปัตตังตุมังเอวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา อภิวาทนาสี
ยกมือขึ้น
ลิสริจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุที่ล่ะ สาธุตัวย้ำพระเพิ่น ให้พรแล้ว ย้ำพระเพิ่นให้พรแล้วก็สาธุ เอากระตาเขาไปบัดนี้ ไปกินข้าวเนาะ แม่สิพาย้ายไปทางนี้ อู้ยังต้องยังไปพุ่นเลยลูก อ๋อย้ายเจ้าของยางหม่องแปนให้ย้ายยางหม่องหก
โอ้
เมียบ่ ฮะ ฮ้อนหลาย เมื่อยอยู่บ่ เมื่อยเตี่ยโอ้ยยังออกกำลังกายเสย อีอยู่ฮอด100 ปีอีหลีบ่ <laughs> เออว่าซั่น อีอยู่ฮอด100 ปีอีหลีเนี่ย โอ้มันคือสิอยู่โดนอยู่ทนแท้ บ่เมียเลย เจ้าหิวข้าวแล้วยัง เพี่ยพระเข่าเจ้ามาเบิ่งดู พี่น่ะพระเข่าฉันได้แกงปลามาให้เจ้ากิน แม่อยู่ข้างหลังเด้อพระเข่าอยู่ข้างหลังเจ้า เพียพระเข่าอยู่ข้างหลังเจ้า บ่ทันได้กินตอนนี้แม่นบ่ เออ แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มเด้ โอ้อีแม่กูเอ้ยเนาะ ส้มนี่ละล่ะ สภาพยายค่ะพี่น้องค่ะ ถึงเราสิหลงสติจั่งใดแต่เราก็เว้ารู้เรื่องอยู่เด้พี่น้อง มื้อนี้ขอดห่อผ้า สิไปบ้านเก่าพะนะ เคยเห็นแต่ วงเวียนชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ยายรินบ่คาดคิดว่า สิเห็น วิถีชีวิตของคน สูงอายุในครอบครัวของเจ้าของที่อยู่ใน สถานการณ์นี้แม่ยายรินก็บ่สำบาย ดูแลแม่บ่ได้ ถ้ายายรินหนี บ้านหลังนี้ก็สิมีแค่สองชีวิตที่อยู่นำกัน เบิ่งไปแล้วบ่แตกต่างกับ วงเวียนชีวิตค่ะพี่น้องคะ บ่ปล่อยทิ้งก็คือจั่งปล่อยทิ้ง เบิ่งแล้วก็ได้แต่สะท้อนหัวใจพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลี้ยงยายรินมาใหญ่ รวมทั้งลูกยายรินหมดซุผู้ซุคนทั้งน้องนุ่ง แต่บัดยามเฒ่าแก่เข้ามา ยายรินบ่มีโอกาสสิได้ปรนนิบัติเพิ่น คิดแล้วก็สะท้อนหัวใจเนาะค่ะเนาะ ยายรินต้องปิดประตู หรือว่าแม่ยายรินเลาต้องปิดประตูไว้จั่งซี้ตลอดค่ะพี่น้องคะ กันคุณยายออกจากบ้านค่ะ หาลางมื้อเลาหลงสติเลาก็สิไปบ้านเก่าเลา เลาก็สิขอดห่อผ้า แล้วก็สิย่าง ถ้าเลาเดินมาถึงประตูทางออกประตูรั้วเหล็กยายรินค่อนข้างสิหนักเลาเปิดบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ เลาก็สิย่างกลับคืน ยอมรับว่าอายุสิเข้า100ปีแล้ว สายตาเลายังดี เลาสามารถมองเห็นเวลากินข้าวกินหยังเลาช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้เหมือนคนปกติทั่วไปค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าคุณยายแค่หลงว่าจำลูกหลานบ่ได้ แต่รู้ว่ากินข้าวรู้เวลาเราคุยเลาก็รู้เรื่องตอบโต้เราได้เดะพี่น้อง แต่ว่าจำลูกหลานบ่ได้ จำบ่ได้ล่ะค่ะ เลาสูญเสียความทรงจำหม้องหั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็ถ่ายคุณยายไว้ท่าเบิ่งพี่น้องค่ะ ก็สิเป็นโอกาสสุดท้ายที่ สิได้เห็นได้สัมผัสเลาเนาะค่ะเนาะ มาบ้านก็มีโอกาสได้หาข้าวหาน้ำให้กินได้อาบน้ำให้ ซักผ้าขี้ตีผ้าเหี่ยวให้เลาถึงแม้สิเป็นเวลาสั้นๆ มันก็มีความหมาย ต่อยายรินค่ะ
เฮ็ดดีๆได้แม่ถ่ายรูปเสียกับลุงสิละเอา พากันไปบ้านนี่แม่ สิไปบ้าน
แม่กับลูก
ไปน้ำบ่
พี่น้องค่ะ
สิไปบอก
ไปนะบ่
แม่กับลูก
พูดแล้วบ้านแจ้งพูดละ
<laughs> ยายแล้วหลง
ไปบ้านเสียก บ่ไปน้ำเลย บ้านกุตูม ไปบ่ อยู่บ้านบ่ กินน้ำ
โอ้ยโหดแต่ว่า
บ่แม่แล้วหนาวเด้
สองคนพี่น้องโหดขนาด
แห้งหนาวแห้งหนาว
ฉันต้องสิอาบค่ำมาเลยแล้วก็อาบเลยนะ
บ้านอาบ
เออ
เมื่อคืนหอบเสียลงมานอนนี่แม่
มัน บ้านจูงมันสองคนเนี่ยกันพวกกูคนเดียวนี่
เอากินตะแล่มา มีขี้เต้าวะเนี่ย
ยายกินข้าว แซ่บบ่ เซ็ดค้างออกดู กินข้าวกับต้มปลาคอ มันมีทุเรียนพร้อมแซ่บบ่ยาย แซ่บบ่ โอ้ยแม่เอ้ยเนาะ
เอากินด้วยจะหน่อยเจ้าก็ป้อนผม อันนี้น้ำยังนั่น น้ำลงคอ
หาผ้าขาวให้ย่าเฒ่า เราเห็นหงกินเองได้เด้ค่ะพี่น้อง กินข้าวยายมื้อนี้อ่อมหมู บ่เผ็ดดอกเฮ็ดบ่เผ็ดให้ ต้มไก่ ของหวานบักแตงโมผลไม้น่ะแตงโมกินล้างปาก พุ่นน่ะโอ้ยได้ยินบ่น้อแม่เอ้ยน้อ ป้อนก็บ่ให้ป้อนเด้พี่น้อง
นี่เขา แค่ เอา
เอาวางลง
ใหม่ๆ
เออวางลงเดี๋ยวเราจับ
กินบ่เนาะมันเศร้าอยู่ดอกสิบ่ต้องอยากหรอก
มันเศร้าอยู่ติแม่ อู้พี่น้องเอ้ย